โหน้อง นี่จะยกถาดไปกินคนเดียวเลยหรือไงเนี่ย แต่ก็ยังดียังเหลือหมูให้ทั้งสองจานเนี่ย
ถาดหมูมันหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห นี่ ไอ้น้องนี่กินคนเดียวเป็นถาดๆเลยงั้นเหรอ เจ๋งกับเจ๋งแน่แจงเอ้ย ไงดีเนี่ย เดี๋ยวนะน้อง
มีอะไรหรือเปล่าครับ
คือน้องเนี่ย กินเป็นถาดๆเลยงั้นเหรอ
ใช่ครับผม
โอ้โห คือพี่ว่านะน้องเนี่ยตักไปแบบพอดีทานไม่ดีกว่าเหรอ
ข้อที่ท้าของผมนะครับเนี่ยครับหนึ่งถาด
ทานพอดีทานเป็นถาดงั้นเหรอ โหถ้ากินเยอะกินอิ่มนี่หมดโรงงานเลยหรือไง น้องพี่ว่านะ น้องควรตักเป็นจานๆดีกว่าเอาไปทั้งถาดแบบเนี้ย พี่ว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่อ่ะ
นี่แม่ค้า เดี๋ยวเงินค่าบุฟเฟ่เนี่ยผมก็จ่ายให้แม่ค้าอยู่ผมจะกินยังไงอ่ะมันก็เรื่องของผมและอีกอย่างผมก็กินหมดด้วยนะพี่เชื่อดูสิ
มันก็ใช่อ่ะนะ
ใช่เปล่า
โอ้ย หมดหมดเลย เอาไปหมดเลย ทำไงดี สาธุ องค์พระคุณเจ้าเจ้าที่เจ้าทางขอให้หมดสองถาดเนี่ยไอ้น้องคนนั้นมันอิ่มทีเถอะสาธุ
แม่ค้าครับคิดเงินเลยครับ
จ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ น้องทำไมน้องถึงได้
แม่ครับมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เปล่าเปล่าพี่แค่จะบอกว่า น้องเนี่ยกินเก่งจังเลยนะ กินเก่งแบบเนี้ยไปประกวดไหม
ก็นี่มันร้านบุฟเฟ่ต์ก็ต้องกินให้คุ้มสิครับแม่ค้า เนี่ยผมสองร้อยบาทครับที่เหลือนี่ถือว่าเป็นทิปนะครับ
จ้ะ โห ได้ทิปตั้งบาทหนึ่งแน่ แบบนี้ก็คุ้มแย่เลยดิ อืม แบบนี้ค่อยดีขึ้นหน่อย คงไม่เจอลูกค้ายกถาดแบบเมื่อวานนะ เล่นสขาดทุนไปหลายร้อยเลยอะ
แม่ค้าเอาป้ายมาติดแบบเนี้ยดูตลกจังเลยนะคะห้ามยกถาดเจอปรับห้าร้อย <laughs> นี่ มันจะมีคนแบบนั้นจริงเหรอคะที่ยกไปทั้งถาดแล้วก็ไปนั่งกินอยู่ที่โต๊ะอ่ะ
มีสิอย่าหาว่าฉันเมาเลยนะแต่ขอนิดนึงเหอะ เมื่อวานเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งมากินใช่ปะแล้วเขาเนี่ยก็ยกไปทั้งถาดเลยนะไปกินที่โต๊ะคนเดียวแบบไม่เกรงใจใครเลยอะแล้วไปตั้งหลายถาดด้วย
โห มันจะจริงเหรอคะฉันว่าแม่ค้าเนี่ยต้องมุกใส่ฉันแน่ๆเลย
จริงจ้าเชื่อฉันได้แบบล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ ฉันก็เลยต้องทำป้ายมาติดแบบนี้ไงกลัวเจอแบบเมื่อวานอีกอะ
<laughs> เป็นแบบนี้นี่เอง งั้น ถ้าฉันเอาจานตักเนี่ยได้ใช่ไหมคะ
ได้สิเธอก็กินเยอะๆหน่อยนะตัวเล็กนิดเดียวเองอะ
อย่าเรียกว่าตัวเล็กนะคะเป็นคนไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวกินน้อยๆแล้วกัน
จ้า
งั้นฉันตักเลยนะคะ สามชั้น
ฉันช่วยเลือก นี่นี่ ไปเยอะๆ
พอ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 แล้วค่ะพอแล้วค่ะ ฉันกินแค่นี้เนี่ยก็น่าจะอิ่มแล้ว
เจอลูกค้าแบบเนี้ยค่อยชื่นใจหน่อย เฮ้ย น้องคนนี้อีกแล้วเหรอ น้อง น้องมาร้านพี่ทุกวันเลยเนาะ
ก็ต้องแน่นอนสิครับพี่หมูกระทะเนี่ยช่วยเยียวยาทุกสิ่ง แถมไม่พอเนี่ย น้ำจิ้มร้านแม่ค้าเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผมถึงขั้นต้องอดข้าวอดน้ำเพื่อมากินเลยนะครับเนี่ย
อะไรนะอดข้าวอดน้ำเลยเหรอ เมื่อวานไม่อดกินแทบหมดร้าน
แม่ค้าพูดว่าอะไรนะครับ
เออเปล่าเปล่าคือแค่จะบอกว่าร้านพี่เนี่ยมีกฎใหม่นะ ดูสิห้ามยกถาดไม่งั้นเนี่ยมีปรับด้วยนะ
รับแซ่บครับ
แม่คะ อย่าบอกนะว่าเป็นน้องผู้ชายคนนี้อ่ะ
ก็ใช่สิ วันนี้เนี่ยนะ บอกว่าอดข้าวอดน้ำมา แบบเนี้ยฉันก็ต้องเจ๊งเจ๊งเจ๊งแน่ ทำยังไงดีอะ
ฉันว่าก็น่าจะต้องทำใจอ่ะ ยังไงแม่ค้าก็สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้
หัวจะปวด
แม่ค้าครับแม่ค้าเอากระทะมาให้ผมหน่อยครับหิวแล้ว
เออจ้าจ้าจ้า
หมูก็น่ากิน ลืมลูกชิ้นกับฮอทดอกนี่เอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องเดินเข้ามาเนี่ย ไม่เห็นป้ายหน้าร้านหรอ ก็ได้ อยากเห็นชัดๆ นี่เลย บุคคลนี้ห้ามเข้าร้านพี่เด็ดขาด น้องเนี่ย ห้ามเข้าร้านพี่ น้องรู้ไหม น้องมากินร้านพี่สองวันติด พี่เนี่ยขาดทุนเกือบสองพันบาทเลยนะ พี่เข้าใจ มันเป็นบุฟเฟ่อะแต่น้องเนี่ยเล่นกินเกินคุ้มขนาดเนี้ยร้านพี่ไม่ต้อนรับหรอก พี่เปิดร้านมาต้องการกำไร ไม่ใช่ขาดทุนทุกวันแบบเนี้ย ออกไปเลยนะ เชิญ
ก็ได้เป็นแม่ค้าขี้เหนียวผมจะไปกินร้านอื่นด้วยแหละ อะไร
รอดแล้วเรา โอ้ยอย่าได้เจอคนแบบนี้อีกเลย